พวกเราทำงานแบบไม่แสวงหาผลกำไร เราก็เอาตัวงานเป็นตัวตั้ง หรือเอาตัว ผลจากงานเนี่ยจะไปสู่ผู้คนเนี่ยเอาตรงนี้เป็นตัวตั้ง แล้วเราจึงค่อยหาเงินนะมาขับเคลื่อนให้ตัวงานนี้มันดำเนินไป ทีนี้พอเราคิดแบบนั้นเนี่ยเราไม่มีวันรวย เราไม่มีทางได้เงินเยอะ แต่สิ่งที่เราค้นพบในการต่อมาก็คือว่าเราได้เพื่อนเยอะมาก แล้วก็เราก็เริ่มมองการไกลไปเรื่อยๆว่า จริงนะ ถ้าเรามีเพื่อนเยอะๆ สร้างมิตรไว้ มิตรก็จะตอบแทนเรา พอ10 ปีให้หลังมาพวกเขาเติบโตและยืนได้ด้วยตัวเอง เขามีกำลัง เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะมีส่วนร่วมกับแนวทางของเรา เขาก็สามารถจะสมทบทุนหรือออกแรงออกปัจจัยต่างๆ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้ แต่ปัจจุบันฐานคิดเรากว้างกว่านั้นครับ การทำงานชิ้นหนึ่งเนี่ยเราต้องตั้งว่าในงานนั้นต้องการปัจจัยอะไรอีก นอกจากเงิน ถ้าเกิดว่างานเราดีงานเรามีประโยชน์ต่อผู้คน มันก็ทำให้หลาย ๆ คนก็อยากจะมีส่วนร่วม ในหลวงท่านคงจะเล็งเห็นแล้วว่าในโลกที่มันผันแปรไปแล้วก็เร่าร้อนขึ้นทุกวันเนี่ยมันจำเป็นต้องมีหลักที่จะยึดถือได้ในการดำรงชีวิต เป็นสิ่งที่สังคมไทยเคยมี แต่เราอาจจะละเลย เป็นสิ่งที่ดีที่เรากลับมาทบทวน แล้วก็นำกลับมาใช้